สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. Welcome to Learn Thai with Nariss again. ยินดีต้อนรับสู่ Learn Thai with Nariss อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้ประโยคนี้กันค่ะ ขอได้ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ขอได้ไหมคะ โอเคนะคะ ซึ่งประโยคนี้สำคัญแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ ที่จะใช้ เพราะว่านักเรียนจะได้ใช้บ่อยมาก โดยเฉพาะเวลาไปที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเรียนคำศัพท์กันเพื่อที่จะเอาไปใช้ในประโยคนี้ เวลาเราใช้ประโยคนี้เนี่ย ก็คือเวลาเราต้องการหรือเราขอบางอย่างจากพนักงาน เช่น ขอช้อนได้ไหมคะ ขอช้อนได้ไหมคะ ช้อน ช้อน ส้อม ส้อม ช้อนส้อม ช้อนส้อม โอเคนะคะ อ่ะมาลองใช้ในประโยค ขอส้อมได้ไหมคะ ขอส้อมได้ไหมคะ ถ้าต้องการทั้งสองอย่างเลยก็ใช้ขอช้อนส้อมได้ไหมคะ ขอช้อนส้อมได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ เช่นเวลาเราออเดอร์สเต็ก เราต้องการสิ่งนี้ค่ะ มีด มีด ขอมีดได้ไหมคะ ขอมีดได้ไหมคะ แล้วถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวล่ะ เราก็ใช้คำว่า ตะเกียบ ตะเกียบ เช่น ขอตะเกียบได้ไหมคะ ขอตะเกียบได้ไหมคะ หรือถ้าเวลาเราสั่งน้ำ แต่เราได้แค่แก้วหรือได้แค่ขวด เราก็ขอหลอดได้ค่ะ ขอหลอดได้ไหมคะ ขอหลอดได้ไหมคะ ต่อไป ถ้าเราออเดอร์น้ำ แต่ไม่มีที่รองแก้ว เราก็ขอได้ค่ะ ขอที่รองแก้วได้ไหมคะ ขอที่รองแก้วได้ไหมคะ ต่อไป ทิชชู่ ทิชชู่ ขอทิชชู่ได้ไหมคะ ขอทิชชู่ได้ไหมคะ ขอพริกไทยได้ไหมคะ ขอพริกไทยได้ไหมคะ อันนี้ก็เวลาที่เราต้องการเครื่องปรุงใช่ไหมคะ อันแรกก็ใช้พริกไทย ต่อไปเกลือ ขอเกลือได้ไหมคะ น้ำตาล ขอน้ำตาลได้ไหมคะ แล้วถ้าเราไปเซเว่นล่ะ เราต้องการถุง ถุง ก็ขอได้ว่า ขอถุงได้ไหมคะ ขอถุงได้ไหมคะ ขอเมนูได้ไหมคะ ขอเมนูได้ไหมคะ อันนี้เราก็ใช้เวลาที่เราต้องการจะดูเมนูอาหารใช่ไหมคะ ก็ขอได้ค่ะ ถ้าเราอยู่ที่ร้านอาหาร เราอยากเรียกเขา ก่อนที่เราจะขอเราสามารถเรียกเขาได้ค่ะ เช่น พี่คะ พี่คะ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่แก่กว่าเรา และน้องคะ ก็คือใช้กับคนที่อายุน้อยกว่าเรา พี่คะ น้องคะ หรือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเขาเป็นพี่หรือเป็นน้องเราใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ได้ว่า ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขอโทษนะคะ ขอหลอดได้ไหมคะ ขอโทษนะคะ ขอหลอดได้ไหมคะ อืม นี่ก็เป็นประโยคที่เราสามารถใช้ได้ค่ะ มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนอยากใช้อีกแบบมากกว่า เราเรียนขอได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ แต่อีกอันหนึ่งสามารถใช้ได้ว่า ขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ครูนริศหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนทุกคนในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็แสดงความคิดเห็นในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน